I love Japanese
I love Japanese.
ไมเดส
เอริกเดส
เอริคครับ ตอนนี้เรามาอยู่เมืองไทยได้สามเดือนกว่าแล้ว เอริคคิดถึงญี่ปุ่นไหมครับ
คิดถึง
คิดถึงอะไรที่ญี่ปุ่นบ้างครับ
คิดถึงป้าป้า
อ๋อ
คิดถึงดอกซากุระกับขนมญี่ปุ่น
แล้วขนมญี่ปุ่นเอริคนึกถึงอะไรครับ
โมจิ
โมจิ จะว่าไปแล้วเอริค เอริครู้จักวาราบิโมจิหรือเปล่าครับ ไม่รู้จักเหรอ คุณแม่เคยกินอร่อยมากเลยนะ คุณแม่ก็คิดถึงวาราบิโมจิ เดี๋ยวคุณแม่ให้เอริคดูคลิปดีกว่าว่าเป็นยังไงดีไหมครับ
ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูกัน นี่
แบบนี้เหรอ
ใช่ครับ นี่เขาเรียกว่าวาราบิโมจินะครับ
ว้าว
น้ำลายไหล <laughs> เออ นะคะก็คือวาราบิโมจิเนี่ยก็คือโมจิคลุกถั่วคินาโกะนี่เอง
โอ้เร็วมากเลยทำเร็วมาก ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นจานนี้นะคะ โอ้โยนมาเลยนะคะโยนมาเลยโยนมาเลย
อืม
น่ากิน
โห เป็นไงครับ น่ากินไหมครับ
ครับ
น่ากินไหม อยากลองกินไหม
อยากลอง
คุณแม่ก็อยากกินเหมือนกัน จะว่าไปคุณแม่มีโยเกิร์ตของดัชชี่รสใหม่ Limited Edition อยากกินไหมคะ
อยากกิน
นี่นะคะ มีสองรสชาติใหม่นะคะ ก็คือรสซากุระกับรสโมจิคินาโกะนะคะ
เอริคอยากกินทั้งสองอัน
เดี๋ยวให้กินทั้งสองรสเลย เอริคจะลองรสไหนก่อนครับ
ลองรสนี้
อ่า รสโมจิคินาโกะนะคะ อันนี้งั้นคุณแม่ลองรสซากุระก่อนดีกว่า เบอร์รี่ซากุระนะคะ
รอลองซากุระแล้วคุณแม่ลองอันนี้นะครับ
โอเคได้ค่ะ เริ่มที่รสโมจิคินาโกะก่อนดีกว่านะคะ รสนี้นะคะ ก็คือจะมีบุกผสมอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ปราศจากไขมันด้วย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็แคลน้อยมากเลย แคลอรี่น้อยมาก แล้วก็อิ่มอยู่ท้องด้วย โอ้ นี่มาแล้ว อืม กลิ่น กลิ่นคินาโกะหอมเนาะ เนาะ โอเคจ้า
อิตาลาชิมาส
ใช่ เมเชียกาเดะ เดี๋ยวของคุณแม่จะกินรสเบอร์รี่ซากุระ จ้า คุณแม่ลองดู อื
อืม
ม อร่อยนะ อร่อยนะคะ อันนี้นะคะ รสเบอร์รี่นี่นะคะ ก็จะผสมชิ้นเงาะนะคะ แล้วก็มีกลิ่นซากุระ ซึ่งได้ feel ความเป็นญี่ปุ่นมาก
ขออีกดมของคุณแม่
ๆ อืม
หอม
ทั้งสองรสนี้นะคะ น้ำตาลน้อยไร้ไขมันค่ะ แคลต่ำด้วย มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่ท้องอีกต่างหาก ของว่างนะ โอยาสึ ก็เป็นโยเกิร์ตอีกไปแล้วกันนะคะ วันนี้ โอเคไหมคะ ไหนๆก็ไหนๆนะคะ เรามาสอนคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนิดนึงนะคะ คำว่าโยเกิร์ตภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า โยกุรุโตะ
ヨーグルト。
โยกุรุโตะ
ヨーグルト。
อืม แล้วก็อร่อยจะพูดว่า โออิชิ
おいしい。
โออิชิ อืม โออิชิแน่
อืม
ดัชชี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat
อร่อยสดชื่น
มั่นใจไม่มีไขมัน
กินทุกวันติดทุกวัน
ดัชชี่รสใหม่สองรสนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปที่ เซเว่นอีเลฟเว่น หรือที่สาวดัชชี่สาวดีไลท์ทั่วประเทศนะคะ โอเคไหม
ครับ
อยากกินอีกไหมคะ
ครับ
ไว้เดี๋ยวคุณแม่ซื้อให้กินอีกนะ สวัสดีค่ะ
ปักทานี
มาตาเน่มาตาทาบิโอ